ก็สวัสดีครับ เนื่องด้วยวาระอันดีดีถีโควิดนี้นะครับ เนื่องด้วยผมติดโควิดนะครับ ก็เลยมีเวลาว่างหลังจากป่วยเป็นไข้กินยาปวดตัวมาเนี่ย ก็อยากจะมาลองรีวิวกล้องสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวระบบด้วยที่ผมใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือตัว FujiFilm เอ็กซ์ ที สาม นั่นเองนะครับ ก็เผื่อว่าใครอาจจะมองหากล้องสักตัวอาจจะเป็นกล้องตัวแรกถ่ายลูกถ่ายหลานอะไรเงี้ยนะครับ ก็เอออาจจะผ่านตาตัว FujiFilm มาบ้างนะครับ ก็เผื่อว่าตัววิดีโอรีวิวตัวเนี้ยจะเป็นตัวช่วยเลือกว่ากล้องตัวเนี้ยอาอาจจะเหมาะกับทุกคนหรือเปล่านะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็อาจจะต้องอาบอกตัว use case ของผมก่อนนะครับว่าผมใช้งานกล้องประมาณไหนยังไงนะครับตั้งแต่ผมใช้ตัว เอ็กซ์ ที สอง นะครับซึ่งเป็นตัวก่อนหน้าตัว เอ็กซ์ ที สาม ตัวเนี้ยเออผมก็ใช้งานเป็นในลักษณะที่ใช้ถ่ายรูปท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอรับงานบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้รับงานจริงจังอะไรนะครับส่วนใหญ่เลยก็ใช้ทำเพราะว่าเออมีความสนุกกับมันมากกว่านะครับโอเคครับคราวนี้ก็ไปดูตัวรีวิวกล้องกันเลยนะครับเมื่อรู้ use case ของผมแล้วก็ตัว เอ็กซ์ ที สาม นะครับก็จะมี body ประมาณนี้นะครับมันเป็นสไตล์เรโทรนะครับซึ่งตัวนี้จะมีทั้งสีเงินและสีดำส่วนตัวเวอร์ชันของผมที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นตัวสีเงินนะครับซึ่งผมว่ามันสวยงามมากนะครับแค่ถือก็หล่อแล้วนะครับอีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะครับของตัวของ FujiFilm เนี่ยคือเขาจะไม่มี Dial Mode ที่เป็น พี เอ เอส เอ็ม นะครับซึ่งเป็นโหมดต่างๆที่ส่วนใหญ่กล้องทุกๆตัวเนี่ยจะมีเลยแต่เขาจะมีตัว Dial เนี่ยเป็น Speed Shutter แล้วก็ตัว ไอ เอส โอ Dial บนตัวของ body กล้องแทนนะครับแล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยก็จะมี Aperture Ring หรือว่าแหวนปรับรูรับแสงนะครับเหมือนพวกกล้องเรโทรสมัยก่อนซึ่งผมว่ามันก็เป็นจุดดีเหมือนกันนะคือมันดูสวยแล้วมันก็เป็นอีก experience หนึ่งนะครับของของคนที่ลองเล่นกล้องนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ใช้ตัว Speed Shutter แล้วก็ ไอ เอส โอ Dial นะครับผมปรับมาเป็นตัว Command Dial มันจะใช้งานได้มากกว่านะครับแต่ว่าผมชอบตัวแหวนรูรับแสงที่ตัวเลนส์มากๆนะมันปรับแล้วก็สะดวกมากๆเลยตัว เอ็กซ์ ที สาม เนี่ยก็จะมี เอส ดี card ถึงสองสล็อตด้วยกันนะครับก็เรื่องความเร็วอะไรผมอาจจะไม่ได้ไปลงลึกนะแต่ว่าก็มันก็สามารถทำให้บางคนที่ถ่ายอีเวนต์หรืออะไรเงี้ยต้องการมี backup การ์ดสองสล็อตหรือว่าแค่ต้องการให้มีการ์ดสองใบเพื่อจะได้มีความจุมากขึ้นเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะครับก็เป็นจุดเด่นอีกตัวหนึ่งของของกล้อง เอ็กซ์ ที สาม ในราคาประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของสวิตช์ด้านหน้านะครับมันจะเป็นสวิตช์ควบคุมตัว Focus Mode นะครับซึ่งก็มี Manual Continue แล้วก็ Single ซึ่งก็คือโฟกัสแบบจุดเดียวแบบต่อเนื่องแล้วก็ Manual Focus นะครับมันมาวางไว้ตรงนี้คือมันก็สะดวกดีนะใช้มือปรับได้เลยไม่ต้องเข้าไปนั่งค้นหาตามเมนูอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จอของ เอ็กซ์ ที สาม นะครับมันจะเป็นจอแบบพับขึ้นพับลงได้แล้วก็พับไปด้านข้างได้นะครับสำหรับถ่ายใน Portrait Mode นะครับแต่ว่ามันจะไม่สามารถ flip มาด้านหน้าได้ก็คืออาจจะไม่ค่อยเหมาะกับพวก vlogger หรือว่าคนที่จำเป็นต้องถ่ายตัวเองเยอะๆเท่าไหร่นะฮะต่อมาเป็นเรื่องของสเปคนะครับสเปคผมก็ไม่อยากลงลึกนะเพราะว่าผมไม่ไม่ได้รู้เรื่องสเปคมากเท่าไหร่ก็เป็นว่าเรื่องภาพถ่ายนะครับก็คือตัว FujiFilm เอ็กซ์ ที สาม เนี่ยสามารถถ่ายได้สูงสุด สิบเอ็ด เฟรม per sec นะครับแล้วก็มี ตัวเซนเซอร์ที่ ยี่สิบหก ล้านเมกะพิกเซลนะครับ เป็นเซนเซอร์แบบ เอ พี เอส ซี ซึ่ง Fujifilm เนี่ยเขาจะมีเซนเซอร์เฉพาะแบบ เอ พี เอส ซี เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะข้ามไปตัวกล้องที่เป็น Medium Format เลย จะไม่มีกล้องเซนเซอร์ขนาดที่เป็น Full Frame นะครับ การที่เป็นกล้องแบบ เอ พี เอส ซี ล้วนๆนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาจะมีเลนส์ที่สร้างมาสำหรับกล้องที่เป็น เอ พี เอส ซี ล้วนๆเลย ซึ่งก็จะทำให้เขามีเลนส์ที่หลากหลายให้เลือก แล้วก็มีเลนส์ที่คุณภาพดีพอสมควรเลยนะฮะ ต่อมาเป็นสเปคของวิดีโอนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็นจุดชูโรงของ เอ็กซ์ ที สาม เลยก็ว่าได้นะครับ เอ็กซ์ ที สาม เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สูงสุดถึง หกสิบ เฟรม per second เลยนะครับ ซึ่งจะมี crop นิดหน่อยนะ นั่นหมายความว่าคือคุณจะสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ที่เป็น slow motion ได้ด้วย ซึ่งปกติวิดีโอ โฟร์ เค slow motion เนี่ยสำหรับกล้องราคาประมาณมือสองเนี่ยประมาณ สองหมื่น ประมาณเนี่ยผมเข้าใจว่าหาแทบไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว เอ็กซ์ ที สาม ตอนที่ออกมาเนี่ยเป็นกล้อง เอ พี เอส ซี รุ่นแรกๆเลยนะครับที่สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค แบบ หกสิบ เฟรม per second ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือมันสามารถถ่ายวิดีโอแบบ สิบ บิตได้ด้วย คือโดยกล้องทั่วไปกล้อง range ราคาประมาณนี้นะฮะมันจะถ่ายวิดีโอได้แค่ แปด บิตนะครับ ซึ่งก็จะมีความละเอียดสีที่ไม่ดีเท่า สิบ บิต คือตัว สิบ บิตเนี่ยก็จะสามารถเอามาทำสีเพิ่มมาแก้นู่นแก้นี่ได้มากกว่านะครับ ต่อมานะครับมาที่ประสบการณ์การใช้งานตัว Fujifilm เอ็กซ์ ที สาม นี้นะครับ ก็ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเฉพาะตัว Fujifilm เอ็กซ์ ที สาม ตัวเดียวนะครับ อาจจะพูดถึงระบบโดยรวมของ Fujifilm ด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ เอ็กซ์ ที สอง มาสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับ เรื่องการถ่ายภาพนะครับ การถ่ายภาพของผมคือส่วนใหญ่ผมไม่ได้ไปถ่ายเด็ก ถ่ายกีฬา ถ่ายคนวิ่งรวดเร็วอะไรมากนะครับ ก็ถ่ายคนธรรมดาทั่วไป ถ่ายตอนไปท่องเที่ยว ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะใช้โฟกัสแบบ single point หมดเลยนะครับ แล้วก็กดถ่ายทีละรูปทีละรูปก็ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าจากรีวิวที่หลายๆคนบอกก็คือตัว Fuji เนี่ยมันอาจจะ auto focus ได้ไม่ดีมากนะครับ โดยเฉพาะกับพวกเลนส์เก่าๆ อย่าง สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ ตัวเก่าอะไรเงี้ยนะครับ ห้าสิบหก หนึ่งจุดสอง ตัวเก่าทำ auto focus ได้ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับคนที่อาจจะยังอยากจะไปถ่ายรูปวิ่งไวๆอะไรเงี้ยก็ต้องอาจจะต้องลองแล้วก็พิจารณาดูนะครับ ต่อไปเรื่องคุณภาพภาพนะครับ ก็เรื่องคุณภาพภาพเนี่ยเอาไปแต่งภาพต่อด้วยความที่เป็นเซนเซอร์ เอ พี เอส ซี ก็ทำเรื่อง noise หรือว่าเรื่องการดึงภาพอะไรเงี้ยได้ดีพอสมควรในระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งผมว่าจริงๆ เอ พี เอส ซี เนี่ยเป็นเป็นจุด sweet spot สำหรับ คนเริ่มต้นหรืออาจจะ advance ขึ้นไปหน่อยที่แบบไม่ต้องการใช้เงินมากจนเกินไป ผมว่ามันมันใช้งานได้ดีมากๆในระดับหนึ่งเลยนะครับ คือเรื่องสีนะครับ ก็หลายๆคนก็พูดถึงนะครับ สีของ Fujifilm เนี่ยมันค่อนข้างสวยตั้งแต่หลังกล้องเลย คือไม่ต้องแต่งเยอะ บางคนอาจจะมือใหม่อาจจะอยากถ่ายแค่ JPEG แล้วก็ไม่ต้องเอารูปไปแต่งต่อในคอมพิวเตอร์หรืออะไรเงี้ย ก็จะได้รูปที่สวยเลยจากหลังกล้องนะครับ ซึ่งจากที่ผมลองมาแล้วก็จริงนะครับ คือผมเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จนมาใช้กล้องโซนี่เนี่ยก็เลยเริ่มรู้ว่าโอเค Fujifilm เนี่ยมันภาพอะไรเงี้ยมันค่อนข้างสีสวยกว่าจริงๆในความเห็นของผมนะ บางคนอาจจะมีความเห็นที่ต่างไปก็แล้วแต่คนด้วยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือฟิล์ม simulation หรืออาจจะเรียกง่ายๆว่าเป็นฟิลเตอร์ก็ได้นะครับ ที่ทาง Fujifilm เนี่ยเขาทำมาจากตัวฟิล์มในสมัยก่อนจริงๆเลยนะครับ ซึ่งตัวดังๆก็มี Eterna แล้วก็ Classic Chrome นะที่หลายคนใช้ ผมก็ชอบ Eterna กับ Classic Chrome มากตอนถ่ายวิดีโอแล้วก็เอามาทำสีเพิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำให้งานจบไวขึ้นแล้วก็ผมว่าสีสวยกว่าด้วย เพราะว่าถ่าย F-Log อะไรเงี้ยมันค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับในการทำสี ผมอาจจะไม่ชำนาญมากด้วยอะไรเงี้ยครับ ประสบการณ์ในการถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งจะเรียกได้ว่าผมหลังๆผมค่อนข้างถ่ายวิดีโอค่อนข้างเยอะตั้งแต่ใช้ เอ็กซ์ ที สอง แล้วก็ เอ็กซ์ ที สาม ตอนใช้ เอ็กซ์ ที สอง ต้องบอกก่อนว่า คือผมแทบไม่เคยใช้ auto focus เลยนะครับ เพราะว่ามันไว้ใจไม่ค่อยได้ครับ แล้วก็มีการเพาหรือว่าหันเข้าออกเข้าออกเนี่ยบางทีมันทำให้ช็อตของเราดูไม่สวยงาม สู้เรา manual focus แล้วอาจจะมีการแบบว่าโฟกัสไม่ตรงบ้าง หรือว่าการใช้ gimbal เนี่ยแล้ว manual focus เนี่ยแล้วเรามีการเดินหรือว่าออกจากระยะที่โฟกัสชัดบ้างไม่ชัดบ้างแต่เล็กๆน้อยๆผมว่ามันดูไม่ค่อย distract เท่ากับการที่มี auto focus แล้วหันเข้าออกกระตุกมากนะครับ แต่พอเปลี่ยนมาใช้เป็นตัว เอ็กซ์ ที สาม เนี่ย ผมว่า auto focus มันดีขึ้นระดับหนึ่งเลย ผมใช้กับเออเลนส์ช้าๆ อย่าง สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ ยี่สิบสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับ คือมันก็พอได้ครับ คือมันว่าสวย smooth ตลอดไหม มันก็มีอาการ หันมีอาการสั่นบ้าง แต่ว่าก็ยังพอใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งอยู่นะครับ ก็ส่วนนี้ก็อาจจะเป็นส่วนพิจารณานะสำหรับใครที่ต้องการ auto focus แบบเร็วๆ ดีๆ เลย ผมว่า FujiFilm ก็อาจจะยังไม่ใช่ไม่ตอบโจทย์เท่าพวก Sony หรือว่า Canon นะครับ ส่วนไฟล์วิดีโอจุดเด่นของตัว เอ็กซ์ ที สาม นี่เลย ต้องบอกก่อนว่าผมไม่เคยถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค บนตัว เอ็กซ์ ที สาม เลยนะครับ เพราะว่าคอมผมมันเป็นอีแก่รุ่นเก่านะครับ ไม่สามารถตัดไฟล์วิดีโอ โฟร์ เค ได้ ผมก็จะใช้วิดีโอที่เป็น สิบ บิตซะมากกว่านะครับ ซึ่งวิดีโอ สิบ บิตเนี่ยผมชอบมากเพราะว่ามันทำสีเพิ่มได้สวย แล้วก็ใช้บวกกับพวก film simulation อย่าง Classic Chrome อย่างเงี้ย ผมว่ามันแต่งนิดเดียวมันก็สวยแล้ว มันไม่ต้องทำอะไรกับมันมาก เนื่องเนื่องด้วยแบบพวก F-Log ที่มันเป็นไฟล์สีตุ่นๆ แฟลตๆนะครับ ผมไม่ได้เก่งในการ export ภาพแบบ F-Log มาก แล้วก็ไม่ได้เก่งในการทำสีภาพแบบ F-Log มากด้วยนะครับ ซึ่งตัวพวก film simulation ของไฟล์วิดีโอของ Fuji แบบ สิบ บิตเนี่ย ผมว่ามันก็เพียงพอในระดับหนึ่งแล้ว ยิ่งเราเอาไปลง Facebook หรืออะไรเงี้ย ก็ผมว่ามันก็สวยระดับหนึ่งเลย ผมก็ถูกใจนะตรงเนี้ย ต่อมาเป็นเรื่องเลนส์โดยรวมของ FujiFilm นะครับ ก็จริงๆ FujiFilm เนี่ยมันทำตัวกล้องที่เป็น เอ พี เอส ซี เน้นๆ โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเลนส์เขามีครบระยะเลย แล้วก็มีคุณภาพที่ดีมากด้วยนะครับ แต่ว่าเออข้อเสียของ FujiFilm เนี่ยคือมันเพิ่งมีตัวเลนส์ที่เป็น third party หรือว่าเป็นเลนส์นอกค่ายนะเพิ่งเข้ามา เพราะฉะนั้นคือการหาเลนส์มือสองของเลนส์นอกค่ายเนี่ยมันจะยังค่อนข้างยาก แล้วก็การทำงานของเลนส์นอกค่ายกับตัวกล้องของ FujiFilm เองเนี่ยเท่าที่ดูรีวิวมายัง auto focus หรือว่าอะไรได้ไม่ดีเท่าไม่ดีเท่าอาจจะเรียกได้ว่าค่ายอื่นๆอย่าง Sony หรืออะไรเขาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เลนส์ของ FujiFilm เนี่ยก็ค่อนข้างคุณภาพดี แต่ว่าก็มีราคาแพงในระดับหนึ่งยิ่งเป็นพวกเลนส์ใหม่ๆอย่าง สามสิบสาม หนึ่งจุดสี่ ห้าสิบหก หนึ่งจุดสอง ที่เป็นเวอร์ชันใหม่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ราคาค่อนข้างแรงถ้าเทียบกับ ผมคิดว่าถ้าเทียบกับเลนส์นอกค่ายของของค่ายอื่นๆ อย่าง Tamron Sigma อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นจุดด้อยของ เอ็กซ์ ที สาม เลยมากๆก็คือตัวแบตเตอรี่นะ คือแบตเตอรี่มันก้อนนิดเดียวอ่ะ คือมันค่อนข้างน่ารำคาญ มันต้องเปลี่ยนบ่อย คราวนี้มาสรุปกันเลยนะครับว่า เอ็กซ์ ที สาม เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะ ก็สำหรับผมเนี่ยในการถ่ายภาพก่อนละกัน มันเหมาะกับค่อนข้างทุกคนเลยนะ ตั้งแต่คนที่เริ่มต้นนะครับ ที่คนที่ไม่รู้จักกล้องเลยก็สามารถซื้อ เอ็กซ์ ที สาม ด้วยได้ราคา สองหมื่น ต้นๆเนี่ย คือได้สเปคไปค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับ อาจจะถ่ายลูกถ่ายหลาน หรือว่าถ่ายตอนไปท่องเที่ยวเนี่ยผมว่าก็เหมาะดีนะครับ จริงๆอ่ะคือ FujiFilm จะมี option ตัวกล้องที่รองลงมากว่าอย่างพวก เอ็กซ์ ที ยี่สิบ เอ็กซ์ ที สามสิบ หรือว่าอาจจะไปซื้อรุ่นเก่าแบบ เอ็กซ์ ที สอง หรือว่า เอ็กซ์ อี สาม เงี้ยก็ผมว่าก็ยังได้อยู่นะ สามารถถ่ายรูปทั่วๆไปเนี่ยได้เลยแล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วยนะครับ ในด้านวิดีโอเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยอาจจะยังไม่เหมาะกับคนที่อาจจะอยากจะเอามาถ่าย YouTube ถ่ายอะไรที่มันเคลื่อนที่เร็วๆเท่าไหร่ เพราะว่ามันยัง auto focus ได้ไม่ดีมาก แล้วก็มันไม่มีจอ flip ไม่สามารถถ่ายตัวเอง vlog อะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถถ่ายตัวเองได้สะดวกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะเหมาะกับคนที่เริ่มสนใจการทำวิดีโอขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามันมีวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ พี นะครับ หรือว่าตัว สี่สิบ บิตที่สามารถเอามาแต่งเพิ่ม เอามาทำอะไรเพิ่มได้มากขึ้นหน่อยนะครับ ก็ผมเห็นนะหลายๆคนก็ยังใช้ตัว เอ็กซ์ ที สาม เนี่ยทำ stock footage ขายแบบ professional กันอยู่เลยนะครับ ผมว่ามันมันค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะ แต่ว่าสำหรับการทำคอนเทนต์ออนไลน์นะ ผมว่าอาจจะยังมีกล้องตัวอื่นอย่าง Sony เอ หกพันหก อะไรเงี้ยที่อาจจะยังตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่ามี auto focus ที่ดีกว่า แล้วก็มีจอที่สามารถ flip กลับมาดูตัวเองได้นะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอตัวนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างนะ คนที่อาจจะยังหาเลือกซื้อกล้องตัวใหม่นะครับ หรือว่าคนที่อาจจะอยู่ กล้องค่ายอื่นแล้วอยากย้ายค่ายมานะครับ ก็เผื่อว่าตัวนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ